สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไลฟ์สดกับจอมพลปฏิวัติประจำวันที่ 11 เดือนสิงหาคม 2564 ค่ะ
ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องประชาชน ผู้ร่วมชะตากรรมเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นทั่วไทยทั่วโลกด้วยความเคารพรักและห่วงใยยิ่ง ด้วยความห่วงใยแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็มาพบปะกันเช่นเคย นะครับ Facebook จอมพลปฏิวัติถูกบล็อก4เฟสเลยครับไม่สามารถที่จะไลฟ์สดไปสู่ พี่น้องประชาชนได้ นะครับแต่ด้วยความรักด้วยความห่วงใยผมก็พยายามจะหาช่องทาง นะครับสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนช่องนี้แหละครับ ที่ได้กระจายแพร่ข่าวสาร ไปยังพี่น้องประชาชนทั่วไทยทั่วโลก เรียนอย่างนี้นะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ชุมนุมเมื่อวาน นะครับอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะมีข้อสงสัยคลางแคลงใจ ว่าเป็นอย่างไรสถานการณ์ในกรุงเทพคาร์ม็อบเมื่อวานนี้ กระผมเองนะครับก็ได้พยายามเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นะครับเพื่อที่จะได้ร่วม ซึมซับรู้สึกถึงความนึกคิดของพี่น้องประชาชนแต่ละคนแต่ละท่านที่ไปร่วมขบวนการคาร์ม็อบเมื่อวานนี้ กระผมเองภาคภูมิใจเป็นที่สุดแหละครับภาคภูมิใจที่เห็นพี่น้องประชาชน มากมายนะครับชนชั้นกลางชนชั้นกรรมกร พี่น้อง ผู้มีประกอบอาชีพต่างๆพ่อค้าแม่ขายพนักงานโรงงาน รถมากมายมีทั้งปอร์เช่เฟอร์รารี่อันพาร์ดเบนซ์ BMW ราคาแพงทั้งสิ้น กระผมเองเมื่อเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้ ก็นึกขึ้นได้ทันทีว่านี่เป็นภารกิจที่พี่น้องประชาชนทุกชนชั้น ที่มาปฏิบัติการร่วมกัน มาแสดงตัวตนว่าจะไม่ยอมรับจะไม่อดทน ต่อระบอบประยุทธ์จันทร์โอชาอีกต่อไป แรกเริ่มเดิมทีกับผมเองก็คาดว่าเมื่อวานนี้ ไม่ทราบว่าจะมีรถร่วมสัก100 คัน200 คันหรือไม่ นะครับจุดแรกก็ไปที่ทองหล่อก่อนไปเจอกับน้องธนัทไงโซ นะครับหลังจากนั้นก็มาที่ราชประสงค์ ก็เจอขบวนเขาก็เคลื่อนทัพออกมาผมก็ไปร่วมสมทบจนจบเกือบจะจบภารกิจ นะครับก็ได้เห็นวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนริมถนน หลายสาขาอาชีพที่ไม่สามารถที่จะมาร่วมในกระบวนคาร์ม็อบได้ พี่น้องประชาชนเหล่านั้นก็ส่งเสียงให้กำลังใจ ยก3 นิ้วขึ้นเป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว เสรีภาพเสมอภาคพลดลภาพมันได้ซึมซาบ ได้ซึมซาบเข้าไปอยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนเสียแล้ว เมื่อก่อนผมเองมากรุงเทพใหม่ๆยก3นิ้วผมก็เขินเหมือนกันแหละครับเขินคนปากใต้หลายคนก็ตำหนิว่าทำไมจอมพลมาชู3นิ้ว แต่พอผมได้ศึกษาความหมายของ3นิ้วเป็นความหมายที่ลึกซึ้งตรึงใจเป็นอย่างยิ่ง ก็อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบแล้วครับ เสรีภาพเสมอภาคพราดลภาพ เป็นสิ่งที่ประเทศไทยนี้ได้ขาดหายไป นะครับพี่น้องนิสิตนักศึกษาประชาชนก็ยก3นิ้วขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้กอบกู้เอกราชให้กับประเทศชาติประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้าน ได้ส่งกำลังใจมาช่วยนะครับ ภารกิจครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อคนใดคนหนึ่งแต่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เพื่อจะได้พ้นจากความอาเพศความทุเรศของประยุทธ์จันทร์โอชาที่บริหารประเทศชาติมา7 ปี เกือบเข้าปีที่8สร้างความหายนะให้กับพี่น้องประชาชนทั่วแผ่นดิน ขณะนี้พี่น้องประชาชนต้องเจ็บป่วยตัวตายรายวัน ร่วม 5,000 ศพกว่าขึ้นไปแล้ว นะครับจากโควิดพิษร้าย ผมไม่โทษโควิดแล้วครับโควิดมันก็มาประเทศไหนมันก็มา แต่ต่างประเทศที่มันเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา มีประชากรหลายร้อยล้าน ไม่ว่าประเทศจีนสหรัฐอเมริกาเขาก็สามารถระงับยับยั้งโควิดได้ทันท่วงที จนตอนนี้เขาก็ใช้ชีวิตแทบจะปกติแล้วมีแต่เมืองไทยนี่แหละครับที่มันกลหนอลเวง มันวังเวง วัคซีนดีๆอยู่ที่ไหน พอไฟเซอร์มา ซึ่งเขาบริจาคมาให้กับประชาชนแต่ถูกยักยอกถูกฉ้อฉล ไปอยู่ในหน่วยงานไหน ไอ้วัคซีนดีๆไม่ซื้อหามาให้ประชาชนแต่พอเขาบริจาควัคซีนชั้นดีขึ้นมา ทางกระบวนการอัปรีรัฐบาลนี่แหละ ก็ไปยักยอก นะครับไม่ค่อยโปร่งใส นะครับแต่ตัวเองไม่เร่งรัดจัดสรร เป็นเรื่องที่น่าอับอายต่อชาวโลกเป็นอย่างยิ่งนะครับประมาทเลินเล่อนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียกร้องไปยังพี่น้องประชาชนคนที่ ญาติต้องผจญชะตากรรมต้องเสียชีวิตในครั้งนี้ร่วมกันฟ้องประยุทธ์จันทร์โอชาและฟ้องคณะรัฐมนตรีที่ประมาทอย่างเลินเล่อ ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยต้องติดโรคร้ายกันทั่วแผ่นดิน ตอนนี้เศรษฐกิจ เรียบร้อยครับติดลบเลยทำมาค้าขายก็ไม่ได้ตลาดลงตลาดนัด โรงแรมรีสอร์ทอะไรต่างๆก็ปิดกันเกลี้ยง ไม่มีนักท่องเที่ยว ทุกคนก็หวาดระแวงโควิดไปหมดทีนี้มันประเทศจะเดินไปได้อย่างไรล่ะครับพี่น้องประชาชนจะหารายได้จากตรงไหนมาใช้จ่ายล่ะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความผิดทั้งหลายทั้งปวงนี้ต้องโทษไปที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงคนเดียวเท่านั้น นะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้แหละครับผมก็ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งและขอติติง
พี่จอมพลคะคุณกุลนุชจันถาบอกว่าไทยไม่ทนกล้ายก3นิ้วทุกคนไหม
มันก็ทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วครับว่า3 นิ้วกล้ายกทุกคน นะครับเพราะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวเป็นสิ่งที่น่า ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่เมื่อวานนี้ผมขอติติงไปยังพี่น้องตำรวจ นะครับโดยเฉพาะหัวหน้าตำรวจผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่บังอาจใช้กำลังตำรวจไปสกัดกั้นและทำลายขวัญพี่น้องประชาชน นะครับถ้าปล่อยให้มีการเดินไปดีๆพี่น้องประชาชนก็เดินไปอย่างสงบ ไปอย่างสันติ ก็ดูที่ตึกชิโนไทยเนี่ย ใครมันไปเผาเมื่อวานเนี่ย ใครมันไปเผาตึกชิโนไทยบ้างเมื่อวานต้องไปล้อมกันเต็มหมดเขาแค่ไปแสดงกิจกรรม ฝากไปถึงอนุทินชาญวีรกูล ว่าสมควรที่จะ ออกมายืนหยัดฝั่งประชาชนไม่ใช่ไปร่วมรัฐบาลช่อฉนอยู่อย่างนั้น ไม่มีใครไปทำลายตึกชิโนไทย เรียบร้อยดี แต่พอเขาจะเดินไปบ้านธรรมนัสเดินไปสี่แยกดินแดงบ้านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยทำไม จะต้องเอาไอ้คอขอไอ้ฝูงควายหานั่นแหละมาสกัดกั้นมาฉีดน้ำมายิงแก๊สน้ำตาประชาชนปล่อยให้เขาเดินไปตามปกติ มันก็ไม่มีเรื่องไม่มีราว แต่ไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา มันต้องการจะมีเรื่องกับประชาชน นะครับไอ้สามปทรราชมันก็เคยเรืองอำนาจในสมัยฆ่า199ศพเสื้อแดง เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้นี่มันบ้าเลือดมันเมาเลือด หวังแต่จะเชือดเฉือนประชาชนปล่อยให้ประชาชนเขาเดินไปอย่างเสรีเขาไปแสดงออกไปแสดงสัญลักษณ์ไปเรียกร้อง มันไม่ได้ไปเผาบ้านนายกมันไม่ได้ไปเผาบ้านธรรมนัส แต่รัฐบาลพยายามหาเรื่องจนเกิดเรื่องผมขุ่นเคืองเป็นอย่างยิ่งเมื่อวานเนี่ยเห็นไอ้ตำรวจชั่ว9 คน 10 คนเนี่ย วิ่งรุมมากระทืบพี่น้องประชาชนคนเดียว พวกมึงนี่รับราชการมึงกินภาษีประชาชนสำนึกตนหรือไม่ล่ะนั่น ทำไมชั่วช้าสาเหลวอย่างนั้น นะครับ มันต้องอดทนอดกลั้นสิ ประชาชนก็กดดันกดดันเพราะอะไรกดดันเพราะประยุทธ์จันทร์โอชามันพาประเทศชิบหายจนมันไม่มีกินไม่มีใช้ มันก็เลยออกมาต่อสู้มันก็แค่นั้น สาระเลวจริงๆครับ และมีการเผาป้อมตำรวจไม่ว่าฝ่ายไหนเผาแหละครับ ไม่ว่าฝ่ายไหนเผาแต่มันเกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากการต่อต้านขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหม ถ้าไม่มีการไปยิงแก๊สน้ำตาไม่มีการยิงกระสุนยางไม่มีการสร้างรอยแค้นให้ประชาชนมันจะเผาไหมกูถามนี่ มันเกิดมาจากฝ่ายรัฐบาลพยายามจะสร้างความแค้นให้ประชาชนให้ประชาชนคลั่งพอคลั่งมันก็ เผานั่นเผานี่ทุบนั่นทุบนี่ก็หาเรื่อง จะดำเนินคดีกับประชาชน ลองให้ประชาชนเขาเดินขับรถไปเดินขับไปทั่วกรุงเทพมันอยากจะขับไป น้ำมันหมดถึงเวลามันก็กลับบ้านแต่ถ้าไปสกัดกั้นมันเท่ากับยั่วยุปลุกประชาชน เจ้าหน้าที่ทั้งหลายนี่ ผมก็แปลกนะครับ คุณสมบัติของข้าราชการข้อที่15นี่นะครับ ของพรบข้าราชการพลเรือนนี่ เขาบอกไว้เลยต้องเป็นผู้ที่เลื่อมใสระบบการปกครอง เป็นผู้ที่เลื่อมใสการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขด้วยความบริสุทธิ์ใจ นี่คือระเบียบข้าราชการ แต่พวกคุณได้ปฏิบัติตามระเบียบบ้างไหมเวลาเขายึดอำนาจขึ้นมาปืนกี่กระบอกกี่กระบอกไปเชื่อฟังมันหมดแทนที่จะหันกระบอกปืนไปหาคนสั่ง ว่ามึงมาล้มประชาธิปไตยมาทำลายประเทศชาติกูเป็นข้าราชการกูต้องรักษาระเบียบกูไม่ทำตามพวกมึง ถือปืนกันทั้งกองทัพตำรวจทหาร ไปสยบยอมกับไปส้นตีนคนเดียวอ่ะพวกมึงมันชั่วช้าสาเลวเหมือนกันไหนเอาจะพวกคนเลว มันจำเป็นจะต้องพูดแรงๆกันอย่างนี้เลยล่ะ ไม่งั้นมันก็ปฏิวัติยึดอำนาจรัฐประหารมันก็อยู่อุบาทอยู่อย่างนี้แหละวงจรไปมา ข้าราชการนี่แหละตัวดีไปสยบยอม แทนที่จะมาสยบยอมน้อมรับประชาชนคนที่เสียภาษีมึงไปโทษทูลผู้บังคับบัญชาอัปรีที่มาย่ำยีประชาชนมันเลวชัดๆเลยนะครับ สำหรับคนที่คิดเลวคนดีผมเคารพรัก เพราะฉะนั้นข้าราชการทั้งหลายต้องเลิกปฏิบัติตัวเช่นนั้นเลยครับประเทศไทยมันไม่เหมือนเดิมแล้วเห็นไหมแม้ไม่มีแกนนำม็อบที่สำคัญแต่พี่น้องประชาชนเขาจุดติดแล้ว ว่าภารกิจนี้มันไม่ใช่เรื่องของแกนนำแต่มันเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่จะต้องออกมาปกป้องออกมาขับไล่ทรราชประยุทธ์จันทร์โอชา มันเข้าไปในหัวจิตหัวใจของพี่น้องประชาชนจนแผ่ซ่านไปทั้งแผ่นดินแล้ว มีแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาคนบ้าอำนาจที่ยังไม่เข้าใจปรากฏการณ์นี้ เพราะไอ้ลูกน้องสภ.มันไปรายงานเพราะฉะนั้นประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าได้อหังกาอย่าได้คิดเข็นฆ่าประชาชน เตือนกันเป็นครั้งสุดท้ายประยุทธ์จะจบไม่สวย นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนทุกวันนะครับวันนี้นี่ ท่านที่จะไปบ้านประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องไปด้วยความระมัดระวังเจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็ต้องใช้ระมัดระวังในการทำหน้าที่ไม่ใช่เห็นประชาชนเป็นศัตรู พ่นหากระสุนก็ไปประชาชนมันก็โกรธสิ ถ้าประชาชนมันพ่นมามั่งจะทำยังไงล่ะนั่น นี่แหละครับผมไม่อยากเห็นการรุนแรงอยากให้การเปลี่ยนผ่านมันเป็นไปอย่างสันติวิธีไม่อยากให้เลือดมองปฐพี นะครับไม่อยากเห็นคราบน้ำตาคราบเลือดประชาชน ชัยชนะบนคราบเลือดและซากศพ ผมไม่อยากเห็นอยากให้ผ่านไปอย่างดีๆเพราะฉะนั้นการจะดีจะร้ายมันอยู่ที่รัฐบาลจะตั้งธงอย่างไร ไม่จำเป็นต้องไปสกัดกั้นให้มันเดินไปเลย ใครทำชั่วดีที่ห่างประชาชนทั้งประเทศเขาจับตาผู้สื่อข่าวเขาจับตา แต่พอไปสกัดกั้นพอไปใช้กำลังมันทำให้ประชาชนคลั่งมันก็ต่อสู้มันก็แค่นั้น วันนี้อากาศเที่ยงก็ส่งเสียงแค่นี้ครับพี่น้องผมมั่นใจว่าผมจะยืนหยัดยืนยันเคียงข้างพี่น้องประชาชนจนนาทีสุดท้าย จนตายจากแผ่นดินนี้เอาไว้อย่างนั้นละ นะครับผมไม่หนีไปไหน พี่น้องประชาชนสู้ผมก็จะสู้ นะครับขอบคุณนะครับที่มาร่วมเป็นแรงใจกันอย่าทอดทิ้งใครนะครับพี่น้องถ้าใครได้รับการข่มเหงรังแกเราต้องช่วยกันปกป้องคุ้มครอง นะครับ ขอบคุณโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ